สวัสดีครับ วันนี้ มาปะกันเช่นเคยนะครับเนาะ วันนี้มีเมนู มาฝากกันเช่นเคยก็คือตำตีนไก่นะครับ นี่ครับ วันนี้ เอากับบัดแตงนะมาครับขนมเส้น วันนี้บ่ได้ บ่ได้ถ่าย วิธี ทำนะครับนะเพราะว่า ฟัง <laughs> บ่มีเวลา ไป ไปโต้งมาแต่เช้าครับกำลังมานี่ ก็เลยขึ้นเมนูได้เอาตามตีนไก่ดีกว่า เดี๋ยวจัดเลยดีกว่าครับเนาะ โอ้แรงละฝนก็จะตกแล้วครับ ตีนไก่เหมาะ อืม อ่า เหมาะ นะครับ อืม อ่ะ โอ้งามขนาด อืม ตีนไก่นี้ต้มสิบห้านาทีนะครับ หมดเลยครับ ฮะ แซ่บ อืม เอาแบบจะเป็นรอดูนั่นก่อนมันแบบเราได้ มันแบบได้แง่นะนี่แง่ มันมีดูแง่โดยลำ <laughs> ได้รสชาติดี ซื้อขนมเส้นมาสิบบาท ตีนไก่นี่ เกินโลครับ อืม เสื้อยังไม่ได้เปลี่ยนด้วยลุกโต่งมา <laughs> เล่นมือนะครับเนาะ ลำดิ <laughs> บดจอนบดเจออย่างละ อืม นี่ครับ อ่า อากาศก็มืดมาตีแล้วครับเดี๋ยวฝนจะตกละ นี่ ต้องคลุกน้ำอันนี้ เหมาะ เผ็ดได้ใจ <laughs> ใส่ถึง พริกแห้งถึงพริกดิบครับ อ่า หมดแล้วครับเหลืออันเดียวนะ คลิปนี้ขออัน ขอลา พี่ๆน้องๆไปได้อีกกันนะครับเนาะ วันนี้ มาได้แปลงมาได้ทำคลิป ขั้นตอนการ ทำว่ามีอย่างพ้อง แต่ว่าใน ใน YouTube ก็มีสอนนะครับนะ ใครที่สนใจ ใครที่ใครอยากเนี่ยกินพอก็ไป ลองเสิร์ชหาใน YouTube พอ มีนะครับ วิธีทำ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเนาะที่ติดตามรับชมกันเพื่อเป็นกำลังใจกัน วันนี้ก็ผมก็พอพอตีกันนะครับเนาะสวัสดีครับกินเสียงก่อน